ตรงนี้คือคาราเมลค่ะ คาราเมลของมันที่หลายๆคนบอกว่าเปิ้ลอบมันหวานยังไงให้มันฉ่ำเยิ้มแบบคาราเมล วิธีอบมันหวานของเปิ้ลนะคะ เปิ้ลเอามันเนี่ยแช่น้ำเอาไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งขึ้นไปนะคะ วางบนถาดแบบนี้เนาะ แล้วก็ในหม้ออบลมร้อนนะคะ เปิ้ลใส่น้ำ ไปหน่อยนึง เอามัน เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอามันวางลงไปนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะอบค่ะ เปิ้ลจะอบที่ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบองศา หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าองศานะคะ แล้วก็จะยิงยาวไปเลยประมาณสี่สิบห้านาทีค่ะ แต่ว่าสักพอเราได้ได้กลิ่นมันหอมๆเราก็ค่อยเริ่มเช็คสุกนะคะ ตอนนี้เปิ้ลเริ่มอบแล้วนะ ตอนนี้นะคะก็เหลืออีกประมาณสี่นาทีนะคะ จะครบเอ่อสามนาที จะครบเวลาสี่สิบห้านาทีที่เปิ้ลตั้งไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกัน น้ำด้านล่างก็ยังอยู่นะคะ เห็นไหมเอ่ยมีน้ำกระเพื่อมกระเพื่อม เราจะ จิ้ม เขาสุกแล้วนะคะ จิ้มเทสดู เขาสุกแต่ว่ายังมีแบบ ด้านในอ่ะจิ้มแล้วยังมีแบบยัง ยังไม่ไม่ลื่น เรียกว่าอะไรยังไม่ลื่น <laughs> เออยังไม่ลื่นนั่นคือยังไม่ไม่สุกมาก อันเนี้ยถ้าใครชอบหนึบๆประมาณนี้ แต่ว่ามันชอบแบบฉ่ำๆไปเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเปิ้ลจะอบต่ออีกประมาณห้านาทีนะคะ จากสามนาทีเป็นสักแปดนาที แล้วเมื่อครบแปดนาทีนะคะ เปิ้ลจะปล่อยให้เขาเย็นสนิทในหม้อในหม้อทอดเลยนะคะ ตอนนี้มันก็เย็น ตัวดีแล้วนะคะ นี่จะเห็นว่าน้ำก็ยังอยู่นะ แล้วตรงนี้ ตรงนี้คือคาราเมลค่ะ คาราเมลของมัน ที่หลายๆคนบอกว่าเปิ้ลอบมันหวานยังไงให้มันฉ่ำเยิ้มแบบคาราเมลเยิ้มๆเดี๋ยวจะกรีดให้ดูด้านใน เนื้อจะฉ่ำมาก ทำไมถึงมันถึงอบแล้วฉ่ำคาราเมลขนาดนี้ เป็นเพราะว่า หลายๆคนอบมันแค่สุกใช่ไหมคะ แต่เปิ้ลน่ะจะอบให้มากกว่าสุก เพราะว่าคาราเมลมันคือน้ำตาลที่ไหม้ เพราะฉะนั้นเปิ้ลจะอบจนน้ำตาลความหวานน่ะเนี่ยน้ำตาลในมันเนี่ย เขาไหม้ พอไหม้ปุ๊บเขาก็จะเป็นคาราเมล เดี๋ยว ขออนุญาตฉีกนี่จะเห็นว่าเนื้อแบบว่าฉ่ำมากอะอยากได้ฉ่ำๆแบบคาราเมลเยิ้มๆแบบของเปิ้ลนะ ให้ อบจนมันเกินคำว่าสุกไปอีก นะคะ ให้คาราเมลน้ำตาลในมันเนี่ย เกิด การตกผลึกเป็นคาราเมลขึ้นมา จะเรียกว่าอะไรล่ะเปิ้ลก็เรียกไม่ถูกเนาะ เออ แต่ว่าคาราเมลมันมาจากน้ำตาลไหม้ไงคะ ถ้าอยากจะทานฉ่ำเป็นคาราเมลแบบนี้นะ สมมุติอบสามสิบนาทีเขาสุก ก็สุกไป แต่เปิ้ลจะอบแบบประมาณสี่สิบห้านาทีอย่างที่เปิ้ลตั้งเวลานะคะ แล้วอาจจะมาบวกเพิ่มอีกสักห้านาทีสิบนาทีเนาะ เพื่อให้น้ำตาลในมันเนี่ย เขาเกิดการแบบไหม้อะ พอไหม้ปุ๊บเขาก็จะฉ่ำเป็นคาราเมลเนี่ยเยอะมากๆตรงเนี้ย นี่คือแบบเป็นน้ำเชื่อมเลยอะ แล้วแบบหวานมาก อร่อย อร่อยขึ้นอีกค่ะ